Lisa ออก MV ใหม่โดยใส่ชุดไทยและมีฉากหลังซึ่งดูคล้ายกับอารยธรรมขอม ได้รับแรงบันดาลใจจากปราสาทพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของ Lisa นั่นเอง เธอต้องการที่จะแสดงให้คนเกาหลีและชาวโลกได้เห็นว่าเธอภูมิใจมากขนาดไหนที่ได้เป็นคนไทยที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยและมีอารยธรรมไทยอยู่ในหัวใจของเธอเสมอ อารยธรรมและวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่สวยงามอันดับต้นๆของโลกใบนี้ ความก้าวหน้าและการพัฒนาเมืองไทยจากนี้ไปจะต้องไปพร้อมๆกันควบคู่กันไปกับศิลปะวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้สร้างคุณค่าทั้งระดับความรู้สึกและระดับผลิตภัณฑ์ แน่นอนก็คือดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยได้ นั่นคือเม็ดเงินที่จะเข้าเมืองไทยอยู่แล้ว และเงินที่เข้ามาใครจะได้ใช้ก็คนไทย เพราะฉะนั้นคนไทยต้องเชิดชูวัฒนธรรมไทยอันดับต้นไว้ก่อน หากคิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมาได้ แต่ไม่ใส่เอกลักษณ์ความเป็นชนชาติไทยเข้าไป คิดว่าเทคโนโลยีนั้นจะขายได้หรือ iPhone โดดดังขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพียงเพราะคุณภาพ แต่เป็นวิธีการนำเสนอของสตีฟ จ็อบส์ ซึ่งเขาทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีมายาวนานตลอดชีวิตของเขาเลย และเขาก็ประสบความล้มเหลวในหลายเรื่องมา แต่เขาสร้างเอกลักษณ์ ความเป็นส่วนตัวความเป็นแบรนด์ของตัวเอง ขึ้นมาได้จนทุกคนจดจำและทยอยไว้วางใจ ประเทศไหนๆก็มีโรงงานผลิตชิ้นส่วนทางเทคโนโลยี แต่คุณเคยได้ยินผลิตภัณฑ์จากซิมบับเวไหม คุณเคยได้ยินผลิตภัณฑ์จากโคโซโวไหม ทันซาเนีย หรือหลายประเทศ เขาไม่มีจุดเด่นของเขา เขาไม่สามารถจะขายสินค้าออกไปได้ให้ชาวโลก โดยเพียงแค่ขึ้นชื่อว่ามาจากประเทศของเขา ไทยเรามีศักยภาพ มีคุณภาพ มีบุคลากร มีความรู้ทุกด้านเราเพียบพร้อมที่จะนำพาประเทศตัวเองไปสู่ความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ความล้ำหน้าทุกด้านนะครับ มันขาดอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้พวกที่มันรั้งประเทศไทยอยู่นั่นน่ะ ไอ้พวกที่มันทำตัวถ่อยด้อยค่าประเทศตัวเองนี่แหละ มันติดอยู่ที่ไอ้พวกเนี้ยพวกเดียว